ซุปเปอร์ซันโวสี่เมืองน่าเที่ยวประจำวันนี้นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับเสือซันโวฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็สี่เมืองเจ้าถิ่นประจำวันนี้นะครับที่ผมอยากจะนำเสนอกับพี่ๆนะครับเมืองที่หนึ่งไปกันที่เจ้าถิ่นนะครับทางด้านของคริสตัลพาเลซได้เลยนะครับมองว่าในค่ำคืนนี้มีโอกาสที่จะเปิดบ้านเก็บสามแต้มเหนือทางด้านของซันเดอร์แลนด์แน่นอนครับมองที่คริสตัลพาเลซครับเป็นเมืองที่หนึ่งครับเมืองที่สองครับไปกันที่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับทางด้านของฮัมบูร์กสำหรับคู่ครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านนะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกวันนี้ก็เงื่อนไขอาจจะแรงไปหน่อยนะครับบังคับให้เจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นนะครับต้องเปิดบ้านเก็บสามแต้มไม่ได้นะครับอย่างน้อยๆ สองถึงสาม ประตูมองว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าดูจากฟอร์มโดยรวมจากห้าเกมล่าสุดจากที่จะเจอกันมานะครับเลือกเชียร์ที่บาเยิร์นมิวนิกได้เลยนะครับมองว่ามีโอกาสที่จะทะลุนะครับเงื่อนไขตัวเองสูงมากครับมาที่คู่ที่สามเลยครับในศึกกาลิกาสเปนนะครับคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบาครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอาราเบสสำหรับคู่นี้เนี่ยให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านนะครับอย่างบิลเบานะครับเจ้าบ้านของเขาก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับฟอร์มอาจจะไม่นิ่งสักเท่าไหร่แต่ว่าในบ้านของเขาแข็งแกร่งครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านนะครับด้วยเงื่อนไขครับบังคับให้เจ้าบ้านเนี่ยต้องเปิดบ้านเก็บสามแต้มไม่ได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูถึงจะได้เฮนะครับมองว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับมองที่แอตเลติกบิลเบาครับมองเป็นตัวเลือกที่สามครับเมืองที่สี่ครับไปกันที่ในศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างปอร์โต้ครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนาซิองนาวสำหรับคู่นี้นะให้เลือกเชียร์ที่ปอร์โต้เลยนะครับพอด้วยผลงานจะเจอกันมาแล้วก็ผลงานห้าเกมหลังสุดที่ชนะมาห้าเกมติดเหนือทางด้านของนาซิองนาวครับการออกไปเยือนของเขานะครับไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่แพ้มาแล้วสี่นัดติดเพิ่งชนะมาแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับมองว่าในค่ำคืนนี้เงื่อนไขก็บังคับให้ปอร์โต้เปิดบ้านเก็บสามแต้มไม่ได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูไปตามหาประตูที่สองได้เลยครับมองเป็นตัวเลือกที่สี่ครับฝากไปด้วยครับสี่เมืองเจ้าถิ่นประจำวันนี้นะครับส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าสี่เมืองนี้สามารถเข้ามาร่วมจอยกันได้นะครับที่บ้านเขียวนะครับรับรองได้ว่าสดชื่นแน่นอนนะครับที่ใต้รูปโปรไฟล์อ่านคำบรรยายสนิทนะครับ